ยัง ครับ อะไรนี้ครับผมเป็น นักมวยที่จะให้ไอคนนี้ชื่อ
ทองดำครับ
ไอทองดำ ซอบุญจิต
นี่
ผมครับเป็นเทรนเนอร์ที่ basic ดีมากครับ basic ดีมากครับ อย่าให้ถูกเชือกครับเดี๋ยวมองเห็นหน้าครับหน้าหล่อๆ เอาขึ้นเองครับ ครับผมจะมาเป็น basic ให้เขาชกผมอย่างเดียวเลยโอเคพร้อมไหมครับ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
มาจับมือก่อนจับมือก่อน
พบครับ
โอเค basic เลย
ไอ้สู้เขาสู้ครับ
โอ้ย
ไอ้
อึ่งอ่างร้องครับอึ่งอ่างร้อง
ต่อแต่
โอ้น่ารักกว่า
โอ้เหม็นด้วยครับ
เดี๋ยวครับเดี๋ยว
โอ้ยโอ้ย นอนลงไปแล้วครับ เอ้ย
เดี๋ยว
โอ้ยช่วยควาดหางครับนอนลงไปแล้ว
ว่าบอเลยนะครับ มวยครับ
เฮ้ย เฮ้ยอย่าให้มันเดินสายดิ
เรื่องช็อกอีกช็อกมุมช็อกจะรับอย่างเดียว โอ้ยเซฟเซ มีอาการมีอาการ โอ้ย
โอ้ย
อย่าซ้ำ อย่าซ้ำผมครับเว้ย
โอ้ยเซครับเซ
โอ้ย
โอ้ยตอนนี้อย่างมันเลยครับหมัดซ้ายหมัดขวาแทงเขาครับ เข้ารูตูดเต็มๆเลยครับโอ้ยโดนครับ โอ้ยตูด โอ้ย ลงไปนอนแล้วครับโอ้โหขึ้นมาได้ครับ โอ้ยที่เขา
ไม่ยอมครับไม่ยอม
ไม่มีพักยกเหรอ
ต่างคนก็ต่างหอบกันแล้วครับโอ้ยโอ้ย โอ้ยหมัดซ้ายหมัดขวาสับศอกตีเขาโอ้ย ล้มไปแล้วครับ หอบเขาแล้วหอบโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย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  ตีเขาตีเขา ตีเขา
เนี่ยช็อกมาแรง ช็อกมันยกแรงมากเยอะ
โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยนอนลงแล้ว
โอ้มึน
ดูหน้าคนนอนครับ คานขึ้นแล้วครับโอ้ย ครับ นอนแล้ว อีกคนหนึ่งครับ โอ้ย โดนเตะครับ โอ้ย ถูกถีบครับลูกนี้ กรรมการนับเลยครับลูกนี้
หนึ่ง
สาม
หมดยก เป้งๆ เลย หมดยก หมดยก หมดยก
นับก่อนสิ นับก่อน
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า
ไหวครับ
เก้าแล้วครับ
ไหวครับ
เก้าแล้วครับ
ผมยก
เก้า เก้านิด เก้าหน่อย เก้า โอ้ย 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 เก้า เก้าแล้ว เก้าแล้ว เก้า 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 พอดีอยู่ครับ
หมดยก หมดยก
เก้าพอดีอยู่ครับ เก้า
หมดยก หมดยก